นี่นะชุดทำงานประเทศอิสราเอลนะก็ใส่ safety นะแว่นตา safety นะจะเป็นสีใสก็ได้หรือจะเป็นเลนส์ auto ก็ได้นะป้องกันฝุ่นป้องกันเศษเหล็กต่างๆนะในงานฟาร์ม ชุดก็ เป็นชุดแบบรัดกุมนะเสื้อแขนยาวถุงไม้ถุงมือก็พร้อม สำหรับกางเกงผมจะเน้นเป็นกางเกงแบบ all in one นะรองเท้านะต้องรองเท้าที่มันแบบกระชับแล้วก็วิ่งสะดวกนะ มันเป็นเหมือนแบบ all in one เลยนะทำงานในฟาร์มดูนะ ก็ เดี๋ยวก็จะรู้ถ้าใครมาใหม่ๆก็จะรู้นะงานก็ ถ้าอัปเดตถ่ายคลิปเล่นเรื่อยๆนะครับสำหรับชุดก็เป็นชุดแบบ ชุดผ้าร่มนะชุดผ้ายืดเหมือนกางเกงเหมือนกับชุดกีฬาแหละนะสามารถทำงานสะดวกใส่วิ่งออกกำลังกายได้ เวลาวันหยุดก็พักผ่อนสวนสาธารณะได้หรือว่าไป ซูเปอร์มาร์ทได้ตอนนี้กำลังมองหาจักรยานไฟฟ้าหรือจักรยาน bicycle อยู่ก็คือจักรยานไฟฟ้านี่แหละแต่สามารถปั่นแบบได้เวลาแบตหมดนะ ถ้าเช็คข้อมูลน่าจะสัก 50-60 กิโลแบตหมดก็อาจจะปั่นได้แต่ก็คงไปไม่ไกลหรอกนะซูเปอร์มาร์ทอยู่ใกล้ๆประมาณ2 กิโล น่าจะปั่นจักรยานนะ ก็คือบางครั้งก็หัวหน้าเขาก็ ไม่ค่อยได้มาหรือมาช่วงที่มันงานมันยากนะช่วง ที่ต้องบอกงานกันนะ ถ้าเกิดเป็นงานแล้วก็บางทีอาจจะปล่อยให้ทำงานก็มีเราทีบางทีเราก็ไม่อยากรบกวนออโต้ที่เป็นแบบรถกอล์ฟนะครับขึ้นไปแล้วก็อยากได้จักรยานไฟฟ้าปั่นเล่นวันหยุดก็เล่นสวนสาธารณะ แต่ว่ามาอิสราเอลก็ มีอย่างหนึ่งก็คือ เขามีทหารนะครับในหมู่บ้านนะครับก็ต้องระวังพวกนี้อย่าออกไปสุ่มสี่สุ่มห้านะช่วงหยุดหรืออะไรก็พยายาม ช่วงกลางคืนก็อยู่ในที่พักแล้วกันนะเพราะว่า เขามีทหารเพ่นอยู่แบบประจำตามหมู่บ้านตาม เขาเรียกว่าตามชุมชนน่ะ มีอยู่ทุกที่นะครับทหาร ประจำการทุกที่ทั่วประเทศเลย แต่เขาก็รู้หรอกว่าเป็นคนไทยนะโอเคเดี๋ยวค่อย